โอเคนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเมนูล้างตู้เย็นเลยนะครับ อาจจะเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างข้าวผัด ผัดกะเพรา มาม่า ทุกอย่างมารวมด้วยกันนะครับ ก็เป็นข้าวผัดกะเพรามาม่าแล้วกันนะครับ ใส่ไส้กรอกนะครับ อันนี้นะครับมาม่าหมูสับนะครับนะครับ วิธีการนะนะครับเผื่อบางท่านเนี่ยยังไม่ได้ชมคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จัดการกับมาม่าก่อนนะครับ โอเค ป่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีไส้กรอกเตรียมมา ก็แยกเครื่องปรุงออกมานะครับ แยกเครื่องปรุงออกมา เอามาม่าใส่ถ้วยนะครับ มาม่าใส่ถ้วย เครื่องปรุงที่เป็นพริกนะครับ แล้วก็เป็นผงปรุงเนี่ยใส่ไป ในถ้วยก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เติมน้ำร้อนครับ ให้พอท่วมเส้นนะครับ ให้พอท่วมเส้นแล้วพักเอาไว้ครับ นี่นะครับ พักเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการอย่างอื่นนะครับ ส่วนนะครับ เครื่องปรุงที่เหลือที่เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวก็ใส่กระทะไว้ครับ ถ้ามันไม่พอเราก็เติมน้ำมันพืชไปเพิ่มเติมนะครับ ใส่กระทะเตรียมเจียวนะครับ ระหว่างนี้ผมขอ เหมือนเดิม <laughs> ลวกไส้กรอกก่อน โอเค ตั้งน้ำลวกไส้กรอกนะครับ อันนี้ใบกะเพราเก็บมาแล้วนะครับ บอกแล้วว่าใบกะเพรานี่เยอะมากนะครับ มันขึ้นเองนะครับ ก็ระหว่างนี้เหมือนเดิม นะครับ ครกน้อยๆนะครับ ตำพริกกระเทียมรอ คราวนี้จะใส่ข้าวไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีเส้นของมาม่าแล้ว ตำพอแหลกๆหอมๆเลยครับ โอเค พอน้ำเริ่มตอนนี้อ๋อเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วผมใส่เลยแล้วกัน ครับ ก็จริงๆมันแบบสุกๆมาแล้วแหละครับ เดี๋ยวลวกมาสักหน่อยนะครับ โอเค นะครับ เอาน้ำที่ร้อนกับไส้กรอกมาพักไว้ก่อน ตอนนี้จัดการกับ กระทะได้เลยนะครับ พริกกระเทียม เริ่มร้อนแล้ว ลงไปเลย คราวนี้พอทำได้หลายครั้งเริ่มแบบว่าควบคุมไฟได้แล้วครับ จังหวะไหนแรงจังหวะไหนเบานะครับ โอเค ผมลงไส้กรอกแล้ว ก็หั่นแบบคำใหญ่ๆได้เลย พอทำเองเนี่ยอย่างที่บอกครับ สามารถที่จะใส่แบบเยอะๆได้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ข้าวลงไปนะครับ คราวนี้ข้าวก็จะใส่ไม่เยอะมากแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะมีเส้นมาม่าลงไปอีกนะครับ สักสามช้อน โอ้รับรองอิ่มแน่นอนนะครับ อ่า เส้นมาม่าตอนนี้ได้ที่ได้ที่ เพิ่มไฟนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นเป็นข้าวเย็นนะครับ ออกมาก็ ทำให้ข้าวมันร้อนหน่อย หน้าตาเป็นไงครับ ตอนนี้เป็นข้าวผัดไส้กรอกนะ นะครับ คราวนี้ครับจะใส่มาม่าลงไปแล้วครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขอปรุงรสเพิ่มเติมนะครับ เหมือนเดิม ครับ ไป น้ำตาลนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวไม่เค็มยังไงเราเติมน้ำปลาได้นะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ พระเอกของเราวันนี้นะครับ ก็คือใบกะเพรานั่นเอง ลงไปแล้วนะครับ เตรียมจัดจานได้เลย โอเค ความหอมมาแล้วครับ เมนูล้างตู้เย็นนะครับ เรียบร้อย ตะหลิวหล่น เมนูนี้น่าจะกินได้ทั้งครอบครัวเลยครับ ถ้าเอ่อถ้าทานหลายท่านอาจจะเพิ่มข้าวหรือว่าเพิ่มมาม่าขึ้นไปอีกห่อหนึ่งได้เลยนะครับ สุดยอด ควันนี้แบบว่าขโมงเลยนะครับ นะครับกะเพรามาม่านะครับ ไส้กรอกแล้วก็มาผัดกับข้าวครับผมเรียบร้อยครับ